สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะค่ะเหมือนเดิมค่ะ เวลานี้ก็สิประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆส่วนล็อคกิ๊กลงคลิปไปก็สิดึกเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ <laughs> สิลงคลิปให้ FC แฟนคลับเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ตัวเลขแนวทาง <coughs> ล็อคกิ๊กมีของลาวพัฒนาของมาดามคำนวณ ซองสุวรรณแล้วก็เซียนหนุ่มค่ะ มาให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งต่องวด แล้วก็เอาไปเป็นแนวทางลาวพัฒนาต่องวดสำหรับมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นวันพุธ พุธที่ 15สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของทั้ง 3 เซียนต่องวด ก่อนที่สิไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ก่อนอื่นเราคิดกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทาง จากมาดามคำนวณซองสุวรรณเซียนหนุ่ม ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง และที่สำคัญนะคะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ FC แฟนคลับของทั้ง 3 เซียนเนาะต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะสำหรับ FC ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าและก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามตัวเลขแนวทางทางช่องเรากีกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ ที่อุดหนุนโดยการเบิ่งคลิปตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องเรากิ๊กเนาะ <coughs> บ่มีคำใดนอกจากคำกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเป็นอย่างยิ่งเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ <coughs> ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเนาะค่ะล็อกกี้ก็กราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับไปก่อนล่วงหน้าเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าไม่เข้าไม่ปังเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างเนาะค่ะสำหรับแนวทางก็จะเป็นของซองสุวรรณเนาะอาจจะหลุดไปต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับของซองสุวรรณส่วนของมาดามเข้าไปที่วิ่งเนาะค่ะตัววิ่งตัวรูดวิ่ง7ไปวิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางของมาดามคำนวณถือว่าเข้าถือว่าปังอยู่เนาะค่ะเพราะว่าวิ่งรูดไม่ขาด ส่วนเซียนหนุ่มเนาะค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยแทน FC แฟนคลับของเซียนหนุ่มหลายๆแทนเซียนหนุ่มเนาะค่ะสำหรับ FC แฟนคลับของเพิ่นที่รอคอยแต่ว่าตัวเลขแนวทางอาจจะบ่เข้าเนาะงวดนี้ขอแก้มือใหม่อีกเหมือนเดิมค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางต่องวดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้ง3เซียนกันเลยเนาะเดี๋ยวเริ่มจากของมาดามคำนวณกันต่อก่อนเลยเนาะค่ะเพราะว่าของเพิ่นเข้าตัววิ่งตัวรูดไปต่อกันยาวๆสำหรับคืนนี้ ลงให้ทันทีทันใดเลยเนาะ ย่านกลับมาแล้วลืมโทรศัพท์อีกคือมื้อนี้เนาะค่ะ มื้ออื่นเดี๋ยวสิบ่ได้ บ่ทัน แม่นลงมื้ออื่นก็บ่ทันเนาะค่ะ ค่ะบ่ลงแต่เช้าสำหรับตัวเลขแนวทางของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ของเพิ่นเข้าไปที่วิ่งรูดเนาะสำหรับงวดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาสำหรับแนวทางมีใครหมานมีผู้ใดเฮงผู้ใดตามมาดามบ่คะงวดนี้ ตามบ่ตามบ่คันงวดบ่เข้าแล้วตามเพิ่นว่าคันงวดเข้าแล้วบ่ได้ตามว่าซั่นงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วของมาดามหลุดไป ของมาดามหลุดไปแล้วก็มาเข้าตัววิ่งรูดเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางเอาไปต่อตัวใหม่แบบไม่รอช้าสำหรับลาวพัฒนามื้ออื่นนี่ 2 ทุ่มครึ่งไปลุ้นกันสำหรับมาดามคำนวณเนาะคะเพิ่นให้มาวิ่งรูดมี6กับ8 สองตัว6หางมี62 82 63 83 64 84เน้นเจาะที่4หางค่ะมี62 82 64 84ค่ะ กัน63กับ83ไว้เนาะสำหรับเลขเบิ้ลมี66กับ88 3ตัว4หางมี682 683 684แล้วก็668 <coughs> สำหรับตัวเน้นตัวเจาะมี682กับ684ค่ะแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับใครที่ชอบแนวทางของมาดามคำนวณและผู้ใดที่เป็น FC แฟนคลับก็ติดก็ตามของมาดามคำนวณขอให้เฮงขอให้มานขอให้ปังแล้วค่ะสำหรับมื้ออื่นนี่ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับของมาดามคำนวณ ไปต่อกับเซียนหนุ่มเนาะของเซียนหนุ่มเพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่ลองเบิ่งงวดนี้สูตรนี้ว่าสิมานสิเฮงสิปังไปกับเพิ่นอีกบ่งวดเมื่อคืนวันจันทร์หลุดไปนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งสำหรับของเซียนหนุ่มแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้กับตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มเหมือนเดิมคือเก่าเนาะค่ะเนาะรักกันไม่ทิ้งกันเรายังรอคอยของเซียนหนุ่มอยู่งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าไปที่วิ่งเนาะค่ะตัววิ่ง วิ่งยังติดต่อกัน แล้วก็เพิ่งมาหลุดเนาะนี่ของต้นเดือนธันวานะคะ เดือนนี้มา4-5งวด5งวดเข้าไปที่วิ่งรูด2งวดอยู่เนาะ2งวดสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มไปต่อวันที่15มื้ออื่นนี้เนาะค่ะมันมานค่ะมันมานเฮงๆไปกับเซียนหนุ่มเนาะ ขอแก้มือใหม่แก้ตัวใหม่สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มว่าซั่น วิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 กับ 5 สองตัวหกหางมี 39 30 31 59 50 แล้วก็ 51 ค่ะ เน้นเจาะที่สี่หางเหมือนเดิมค่ะ มี 39 59 30 50 เลขเบิ้ลเพิ่นก็จะมี 33 กับ 55 สามตัวสี่หางมี 359 350 351 แล้วก็ 355 ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่ม ใครยังรอคอย ผู้ใดยังติดตามของเซียนหนุ่มอยู่ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มนะคะ บ่ถิ่มบ่ปากัน ยังรอคอย ยังอันนี้กันอยู่กะ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่ม ขอให้ปังๆ หมานๆ มักเซียนใดจัดเซียนนั่นค่ะ สำหรับแนวทาง ไปต่อของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณ เมื่อวันจันทร์หลุดไปเนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่น ก็กราบขอโทษขออภัยแทนแนวทางของซองสุวรรณพร้อมเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับแนวทางของเพิ่นพร้อมเนาะ สำหรับ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านเนาะ ของเพิ่นหลุดไปสองงวดแล้ว งวดวันที่ 8 ของเพิ่นเข้าไปที่วิ่งรูดแล้วก็ตัวจับคู่เข้าตรงๆ เนาะ แบบบ่ต้องกลับ คำว่าตรงๆ แบบไม่ต้องกลับนะคะ สำหรับตัวจับคู่ วันที่ 6 ที่ผ่านมาก็เข้าไปที่วิ่งรูดกอดคอกันมาเนาะค่ะ 4 6 4 กับ 6 ออก 46 ล่าง ก็วิ่งรูดสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ เกือบถึงเนาะค่ะ แต่ไม่ถึง 56 ให้ฮอด 53 แต่วิ่งรูดผ่านเนาะ สำหรับของซองสุวรรณเพิ่งจะมาหลุดไปได้สองงวดเนาะค่ะ สำหรับเดือนนี้ เดือนนี้ มื้ออื่นมีลุ้นกันว่าเพิ่นจะกลับคืนมาบ่เนาะ สำหรับซองสุวรรณ ขอให้กลับคืนมา ขอให้ปังๆ ขอให้ FC หมานไปกับเพิ่นเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของซองสุวรรณที่เพิ่นให้มา วิ่งรูดมี 9 กับ 1 สองตัวหกหางมี 95 15 96 16 97 แล้วก็ 17 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสี่หางมี 95 15 97 แล้วก็ 17 เนาะ กันไว้ 96 กับ 16 สำหรับเลขเบิ้ลเพิ่นมี 99 กับ 11 ให้มาเนาะค่ะ แล้วก็สามตัวสี่หางมี 915 916 917 แล้วก็ 991 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะให้ 915 กับ 917 สำหรับของซองสุวรรณ ผู้ใดชอบก็จัด ผู้ใดมักก็ไปต่อสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ของทั้งสามเซียน มักเซียนใดจัดเซียนนั่น ฉันจะเอาทุกเซียนก็เป็นไปไม่ได้ เหมือนที่ FC ว่าเนาะค่ะ งวดนี้ผู้ใดมักของไผ จัดของผู้ใดก็ขอให้หมานขอให้เฮงเนาะ ตามใครก็ขอให้ปังๆสำหรับแนวทาง วัดดวงกันไปก่อน <laughs> สำหรับงวดนี้นะคะ เพราะว่าหลายเซียนหลายเซียนหลายคนคือว่าเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ FC เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมแล้วก็ FC ก็คอยเป็นกำลังใจให้ทางช่องล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนหนุ่มมาดามคำนวณแล้วก็ซองสุวรรณเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมแคปหน้าจอ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปสำหรับคลิปนี้คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ แล้วเจอกันมื้ออื่นเช้าเนาะสวัสดีค่ะ